สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันจันทร์นะคะ เริ่มวันใหม่สดใสสุขสันต์นะคะ วันจันทร์สีอะไรเอ่ย ไหนใครรู้บ้างคะลูก สีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ อีกไม่นานนะคะ โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะคะ เราจะได้เจอกันแล้วนะคะ ดีใจไหมเอ่ย วันนี้นะคะ มาเจอครูผึ้ง เราก็มาเรียนวิชาอะไรคะ วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ไหนใครพร้อมแล้วลูก ยกมือขึ้นสิคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาวันนี้กันเลยนะคะ ครูผึ้งเอาอะไรมาฝากเด็กๆนะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ไหนใครพร้อมแล้วคะ ยกมือขึ้นสองข้างเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ เลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งอาราบิก และเลขหนึ่งไทยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสองอาราบิกนะคะ และเลขสองไทยนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ เลขอะไรนะ ไหนใครตอบได้ตอบเลยค่ะลูก เลขสามอาราบิก และเลขสามไทยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลขอะไรเอ่ย เลขสี่อาราบิก และเลขสี่ไทยนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ถึงเลขอะไรแล้วคะ เลขอะไรเอ่ย เลขห้าอาราบิก และเลขห้าไทยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลขอะไรนะ เลขหกอาราบิก และเลขหกไทยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาดูตัวต่อไปกันนะคะเด็กๆ เลขอะไรเอ่ย เลขเจ็ดอาราบิก และเลขเจ็ดไทยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ ตอบได้ตอบเลยค่ะ เลขอะไรคะ เลขแปดอาราบิก และเลขแปดไทยนั่นเองค่ะ เรามาถึงเลขอะไรกันแล้วคะเด็กๆ เตรียมตัวนะคะ เลขอะไรเอ่ย เลขเก้าอาราบิก และเลขเก้าไทยค่ะ เรามาถึงตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นเลขอะไรเอ่ย ที่มีหนึ่งกับศูนย์ลูก เลขสิบอาราบิกและเลขสิบไทยนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนั่นเอง ยังไงครูพึ่งฝากให้เด็กๆหมั่นทบทวนกันด้วยนะคะ เรามาดูกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้กันนะคะ หน่วยดอกไม้แสนสวยนะคะ วันนี้ครูพึ่งจะมีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปริศนาคำทายกันนะคะ วันนี้เกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ แล้วช่วยกันตอบนะลูกนะ ว่าดอกไม้ต่างๆนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมลูก ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆฟังปริศนาคำทายกันก่อนนะคะ ตั้งใจฟังนะลูกนะ ดอกไม้อะไรเอ่ย มีสีขาวกลิ่นหอม นำมาร้อยมาลัย มอบให้คุณแม่ ดอกอะไรคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันนะลูก เป็นดอกอะไรเอ่ย ดอกมะลินั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ปริศนาคำทาย ดอกไม้อะไรเอ่ย มีหลากสีสัน ก้านหนามแหลมคม กลิ่นหอมชื่นใจ เด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ ลองคิดสิลูก อ่า เรามาดูภาพนี้กันนะคะ ดอกอะไรเอ่ย กุหลาบนั่นเองค่ะ สีอะไรคะเด็กๆ สีแดงนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ปริศนาคำทายของเรา ดอกไม้อะไรเอ่ย ชอบขึ้นตามตม ดอกใหญ่ใบกลม คนนิยมบูชา เด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ ดอกบัวนั่นเองค่ะ เด็กๆดูภาพดอกบัวนะคะ มีทั้งดอกบานและดอกตูมนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ ปริศนาคำทายของเรา ดอกไม้อะไรเอ่ย มีสีเหลือง ดอกเป็นพุ่มๆ ไม่มีกลิ่น ร้อยมาลัยได้ เด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ นึกออกหรือยังคะ ดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ มีสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ เรามาถึงปริศนาคำทายข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ ตอบได้ตอบเลยนะลูกนะ ดอกไม้อะไรเอ่ย ไม่เคยหวั่นไหว สู้แสงแดดได้ มีดอกสีเหลือง เด็กๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะ ลองนึกสิลูก อ่า เด็กๆมาดูภาพนี้นะคะ ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ เคยเห็นไหมคะเด็กๆ เคยใช่ไหมลูก เก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นชื่อของดอกไม้ต่างๆนั่นเอง ต่อไปเรามาดูใบงานวันนี้กันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าจงนับจำนวนสิ่งของและโยงเส้นให้ตรงกับจำนวนตัวเลขนะคะ เด็กๆดูนะคะ แถวแรก เป็นตัวเลขอะไรเอ่ย เด็กๆจำกันได้ไหมคะ เลขอาราบิกนะคะ แถวถัดไปค่ะ เป็นตัวเลขอะไรคะเด็กๆ เลขไทยนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะเด็กๆคะ เอาข้อไหนดีเอ่ย อ่ะ ข้อแรกนะคะลูก เป็นภาพอะไรคะ พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ มีกี่ดวงคะพระอาทิตย์ เรามาช่วยกันนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรามีพระอาทิตย์ทั้งหมดเจ็ดดวงนะคะ เราก็ต้องโยงเส้นไปหาเลขอะไรคะเด็กๆ เลขเจ็ดอาราบิกนะคะ กับเลขเจ็ดไทยนั่นเองค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราไม่ยากนะคะเด็กๆ ครูพึ่งเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำกันได้แน่นอนค่ะ ยังไงครูพึ่งฝากใบงานกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ครูพึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ